สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้นำภาพน้องเขม่า น่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ มาทักทายกันเหมือนเดิมเลยค่ะ กินของตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ไม่พอค่ะ น้องเขม่าก็มาขอต่อนะคะ คุณพ่อกำลังกินอาหารเย็นนะคะ วันนี้ ก็ยังเป็น เวลาของความหน้าหนาวนะคะ มันก็มืดเร็วนะคะ ก็มองข้างนอกก็มืดแล้ว ทั้งที่ที่มันก็ยังไม่ถึงตอนเย็นนะ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะ4 โมงกว่าๆนะ มืดแล้วค่ะ เขม่ากินเสร็จแล้วก็ไปนั่งขอคุณพ่อต่อ ไม่เคยอิ่มเป็นเลย ขอแล้วขออีก ความน่ารักขี้อ้อนของเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปนั่งดู นั่งดูจนพ่อใจอ่อน แล้วพ่อก็ใจอ่อนง่ายๆด้วยเลยค่ะ ขอแล้วขอเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น ถ้าขอเรานะไม่ได้ เขากินกันเสร็จแล้วก็ นี่ไปนั่งดูทีวีกัน นั่งตามเขาเป็นเงาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใคร เพื่อนๆคนไหน เลี้ยงหมาพันธุ์แลบราดอร์เหมือนเราบ้าง เป็นอย่างนี้กันหรือเปล่าหนอ เราเพิ่งครั้งแรกที่เราจะได้ ครั้งแรกที่เราได้เลี้ยงหมาตัวใหญ่ สมัยก่อนนะเราเป็นคนรักหมาอยู่แล้ว แต่สมัยก่อนมีแต่เลี้ยงหมาตัวเล็กๆเมื่อก่อนก็เลี้ยงพุดเดิ้ล เมื่อก่อนอยู่บ้านเราพุดเดิ้ลทอยเนาะ พอมา หลังๆมาอยู่อังกฤษก็เลี้ยง แจ็ครัสเซลแล้วก็มีเลี้ยงบีชอนฟรีส ไม่เคยเลี้ยงหมาตัวใหญ่ๆ แต่ตั้งแต่ได้น้องเขม่ามาเนี่ย เหลือเชื่อ เพราะเมื่อก่อนเรากลัว ถ้าเห็นหมาตัวใหญ่ๆเรากลัวนะ พอได้เขม่ามาเขม่าตัวใหญ่ใจดีค่ะ ตัวใหญ่ใจดีมากๆ เขาน้ำหนักประมาณ ควบคุมไว้นะ 29 ครึ่งนะคะ 29 กิโลครึ่ง แต่เขาเป็นหมาตัวใหญ่ใจดีค่ะ เราก็ฝึกมาตั้งแต่ 7 อาทิตย์เลยนะคะ คือได้เข้ามาตั้งแต่เป็นลูกน้อยๆเลยค่ะ เขาก็ สนิทกับเรา เราก็สนิทกับเขาเนาะ ก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะกลัวหมาตัวใหญ่ๆแล้ว เมื่อก่อนเรากลัวนะคะ เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าหมาตัวใหญ่ๆเขาก็น่ารักเนาะ ก็มีความอ่อนโยน แต่เราก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อื่นเป็นยังไงเนาะ สำหรับน้องเขม่าเป็นอย่างนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ